สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ผมพาท่านมาดู ก้านะครับ ที่จะปลูกวันที่ 10นี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันเหลืองนะครับ เหมือนกับมันจะยุบเป็นตี้เป็นตี้นะ มันจะดีบ่ดีบ่ฮู้ได้วันที่ 10นี้จะได้ปลูกบ่ได้ปลูกยังบ่ฮู้นะครับเนี่ย อันนี้เอายาเอาอย่างมาพ่นแล้วนะครับ ครับ เนี่ยมันงอเป็นตี้เลยครับ มันลงเป็นตี้เป็นตี้เนาะ มันลงเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยครับ โอ้ ปุ่นสำนักครับ สำนัก อากาศมันให้หนาวครับ โอ้ เลยจวนผู้ช่วยเปิ้นมาพอเนี่ยครับ มาพอก้าเนี่ยนะครับเนาะวันที่ 10นี้จะลงได้ก็ ครับจวนผู้ช่วยเปิ้นมาดู ถ้าลงบ่ได้นี่ ใครอิดใจหน่อย นา10 นา15ให้นี่ ถ้าบ่กล้าถ้าบ่พอ ครับ เผื่อได้เพาะเพิ่มนะ เดี๋ยวนี้นะ โอ้เป็นเกือบกู้ถาดครับ เหมือนใช่ถาดเดียวนะเป็นเกือบกู้ถาดเลย อากาศมันเย็นนะครับเนาะ บ้านผมนี่เดี๋ยวนี้เริ่มอากาศเย็นครับ ที่มันแจ่น้ำนี่ขึ้นแบบเป็นหยัง ที่น้ำแจ่มันนี่นะครับ มันไปตังดอนเฮ้ยตังน้ำ เจ้าของมันให้ละน้ำครับ เจ้าของมันให้ละน้ำแก บอกให้สูบน้ำบ่ยอมสูบน้ำก็บ่ฮู้นี้ ครับ โอ้ ตาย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 จะปอบ่ปอเนี่ย กะว่ากล้าจะเหลือ ใส่ถึง15ให้ภาษีนะ เราจะวิทย์แล้วก้าแต่ครับนะ เลยชวนผู้ช่วยมันมาดูเนี่ยครับ ครับ ถ้าไผจะลงช่วงหนาวนี่นะครับเนาะ คือหยุดไว้ก่อนนะ ครับ ให้หยุดไว้ก่อน ปุ้น ถ้าเราจะเพาะแหมกำก็ เอาวันที่20 ธันวานี่นะครับเนาะ เพราะ20 ธันวานี่ มันก็ จะเริ่มอยู่ตัวมันบ่ฮ้อนๆหนาวๆแล้วครับ แล้วเรา เฝ้า ถ้ามันเราวางแล้วเข้ามันป้นน้ำนะเราเฝ้าเอาน้ำ เข้าแจกให้มันอุ่นนะครับเนาะ ช่วยครับมานี่มันจะ ปลูกได้ครับวันที่10เนี่ย
ได้
ได้เนาะ
16
16วะเนาะ
เข้าติดหนาว
เขามันติดพยาธิได้16วะเนาะ
สะดุดสะดุด ต้องรอมันแตกไป
รอมันขึ้น รอมันฟื้นเนาะ
รอฟื้นเยอะ
ครับ
ปลูกก็ตาย
ครับนี่ผู้ช่วยบอกให้รอมันฟื้นเนี่ยกำกัน ครับ วันนี้ผมก็ พาท่านมาดูเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามเพื่อกำลังใจครับขอบคุณครับ